สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะคะ ก็กลับมาพบกับผอ.เช่นเดิมนะคะ ในวิชาวิทยาการคำนวณค่ะ สื่อที่ผอ.นำมาใช้วันนี้นะคะ ก็ดาวน์โหลดมาจากเว็บไซต์ของ DLTV ค่ะ เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้ค่ะ การสร้างทางเลือกค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ค่ะ เลือกแนวทางที่เหมาะสมในการแก้ปัญหาค่ะ คำถามชวนคิดค่ะ เส้นทางการเดินทางจากบ้านมาโรงเรียน ของนักเรียนนะคะ ผ่านสถานที่สำคัญอะไรบ้างคะนักเรียนเสียค่าใช้จ่ายอะไรบ้างคะ 2ค่ะ เส้นทางในการเดินทางจากบ้านของนักเรียนมายังโรงเรียน ที่ไม่ซ้ำกับเส้นทางเดิม สามารถเดินมาถึงโรงเรียนได้มีไหมคะ 3ค่ะทำไมนักเรียนจึงเลือกเส้นทางแรกในการเดินทางมาโรงเรียนคะ หลายๆคนนะคะ จากบ้านโรงเรียนสามารถมาได้หลายเส้นทางด้วยกันนะคะ เราจะมาดูตัวอย่างนะคะว่าจากตัวอย่างนี้มีเส้นทาง แล้วก็เขาใช้วิธีการใดตัดสินใจในการเลือกเส้นทางค่ะ อย่างเช่นการเดินทางจากโรงเรียนวังไกลกังวลไปยังโรงพยาบาลหัวหินนะคะ จากแผนที่นะคะ เวลาที่เราใช้ Google Map นะคะในการหาเส้นทาง มันจะปรากฏเส้นสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็เส้นสีเทาค่ะ ซึ่งมีให้เราเลือกนะคะว่าสามารถไปถึงจุดหมายได้เหมือนกัน แต่ ไปคนละเส้นทาง ระยะทางแตกต่างกัน ใช้เวลาที่แตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับว่านักเรียนอาจจะคำนึงถึงหนึ่งนักเรียนเดินทางมาหน้าโรงเรียนนะคะ เพราะว่าเส้นนั้น ใกล้บ้านของนักเรียนนะคะ บางคนอาจจะเลือกวิธีการมาทางหลังโรงเรียน เพราะว่าไม่ต้องผ่านถนนใหญ่ ลดอันตรายที่เกิดขึ้น หรืออุบัติเหตุขึ้นบนท้องถนนได้นั่นเองค่ะ เราจะมาทำใบกิจกรรมนะคะ ใบงาน03ค่ะ ท่องไปในสวนสนุกค่ะ ใบงาน03ท่องไปในสวนสนุกนะคะสวนสนุกชื่อว่าแดนหรรษาเป็นสถานที่พักผ่อนแล้วก็มีเครื่องเล่นมากมาย ที่สร้างความสนุกสนานเพลิดเพลินให้กับคนเข้ามาใช้บริการ โดยมีรถรางให้บริการไปยังจุดต่างๆ ภายในสวนสนุกทำให้นักท่องเที่ยวได้รับความสะดวกสบายมากขึ้นนะคะ แผนผังการเดินทางนะคะ และอัตราค่าบริการต่อคนนะคะ ก็แสดงดังนี้นะคะ รถรางนะคะจะจอดรับส่งทุกสถานีโดยคิดบริการสถานีละ10 บาทต่อคนค่ะ จากทุกภาพที่เรียนเห็นนะคะ ก็คือแผนผังนะคะ แล้วก็มีเครื่องเล่นอะไรบ้างคะ มี Flora Park นะคะ เส้นทางมีเส้นทางสีแดงนะคะ แทนสัญลักษณ์ด้วยตัว A นะคะ เส้นทางสีเหลืองแทนสัญลักษณ์ด้วยตัว B ค่ะ เส้นทางสีน้ำเงินค่ะ แทนตัว C นะคะ C01 เส้นสีน้ำเงินนะคะ จะมีสถานีพิกุลนะคะ เดินต่อไปค่ะ C02 นะคะ กรรณิกาค่ะ C03 สถานีชบาค่ะ สถานีชบานะคะ ก็เจอเครื่องเล่น Drop Twist 50 บาท เห็นไหมคะ ถ้าตรงต่อไป C04 นะคะ สถานีดาวเรืองค่ะ ตรงไป C05 นะคะ มีเครื่องเล่นหนึ่งอย่างก็คือชิงช้าสวรรค์ 40 บาทค่ะ ที่สถานีบางซื่อค่ะ นักเรียนก็ได้ดูตัวอย่าง สถานีนะคะ แล้วก็ดูแผนผังนะคะ ว่านักเรียนอยากจะไปเล่นอะไรนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำกิจกรรมนะคะ ตามใบงานกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 ให้นักเรียนวางแผนการเดินทาง เริ่มต้นจากสถานีพิกุล เพื่อไปเล่นเรือไวกิ้ง ชิงช้าสวรรค์สไลเดอร์ แล้วกลับมาที่สถานีเริ่มต้นค่ะ เพราะฉะนั้นอย่างแรกค่ะ เราจะไปเล่นเรือไวกิ้งก่อนนะคะ จุดเริ่มต้นของเราก็ค่ะ ก็ต้องไปเริ่มต้นที่พิกุลค่ะ ไวกิ้งนะคะ จะอยู่ที่สถานี สีน้ำค่ะ จากพิกุลจะไปสีน้ำจะผ่านนะคะ เราจะไปที่สีน้ำนะคะ เรามีจุดที่เราผ่านที่เราไม่แวะอยู่หนึ่งสถานีนะคะ ก็คือสถานีกันนิกาค่ะ เพราะฉะนั้นเดินทางไป2สถานีนะคะ ก็ ต้อง20 บาทค่ะ เราเล่นเครื่องเล่นเรือไวกิ้งนะคะ เครื่องเล่นก็คือเรือไวกิ้งค่ะ ราคาเครื่องเล่นเท่าไหร่คะ 40 บาทค่ะ หลังจากที่เราเล่นเรือไวกิ้งแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ ระหว่างชิงช้าสวรรค์กับสไลเดอร์นะคะ เราจะผ่านสไลเดอร์ก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะไปเล่นสไลเดอร์ก่อนนะคะ สไลเดอร์จะอยู่เส้นสีเขียวนะคะ สไลเดอร์อยู่สถานีฮิปโปค่ะ ตอนนี้เราเล่นเรือไวกิ้งอยู่ที่สถานีสีน้ำนะคะ เริ่มต้นที่สถานีสีน้ำค่ะ ต่อไปค่ะ เราจุดหมายเราก็จะไปที่สถานีฮิปโปค่ะ จากสีน้ำไปฮิปโปก็จะผ่านสถานี สิงโตเสือดาวนะคะ จะผ่านสถานีสิงโตเสือดาว เพราะฉะนั้น เราต้องไปทั้งสิ้น3สถานีนะคะ ใช้ตัง 30 บาทค่ะ เสียค่ารถราง 30 บาทค่ะ ไปถึงนะคะ เราจะไปเล่น สไลเดอร์ค่ะ ค่าเครื่องเล่นสไลเดอร์เท่าไหร่คะ 65 บาทนั่นเองค่ะ หลังจากที่เราเล่นสไลเดอร์เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่สถานีฮิปโปค่ะ เราจะไปเล่นเครื่องเล่นอย่างสุดท้ายนะคะ ก็คือชิงช้าสวรรค์ค่ะ เรามาเริ่มเดินทางนะคะ เริ่มต้นที่สถานีฮิปโปค่ะ ปลายทางค่ะ ชิงช้าสวรรค์จะอยู่ที่สถานีบานชื่นค่ะ โดยทางผ่านนะคะ จากฮิปโปนะคะ จะต้องไปดาวเรืองค่ะ ก็คือต้องผ่านสถานีดาวเรืองค่ะ เราจะต้องไปทั้งสิ้น2สถานี เพราะฉะนั้นใช้ตังค์20 บาทค่ะ ไปถึงเราจะไปเล่นเครื่องเล่นที่ชื่อว่าชิงช้าสวรรค์ค่ะ ชิงช้าสวรรค์นะคะ จะเสียค่าเล่น 40 บาทค่ะ หลังจากที่เราเล่นเครื่องเล่นเสร็จแล้วนะคะ เงื่อนไขค่ะ ให้นักเรียนกลับมาที่สถานีเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราเล่นชิงช้าสวรรค์เสร็จแล้วค่ะ ชิงช้าสวรรค์อยู่ที่สถานีบานชื่นค่ะ สถานีเดิมนะคะ เราก็ต้องย้อนกลับมาที่สถานีพิกุลค่ะ จากสถานีบานชื่นกลับมาที่สถานีพิกุล เราต้องผ่านสถานีดาวเรือง สถานี กรรณิกาค่ะ รวมทั้งสิ้น 4 สถานี 40 บาทค่ะ รวมนะคะ ตั้งแต่ 1.1 นะคะ ถึง 1.4 นะคะ เราใช้ตังไปทั้งสิ้น 255 บาทค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ นักเรียนแต่ละกลุ่มได้รับรางวัลเป็นบัตรของขวัญสำหรับเที่ยวสวนสนุก ซึ่งมีเงินในบัตรจำนวน 1,000 บาท โดยเมื่อใช้บริการภายในสวนสนุกแล้ว ยอดเงินในบัตรก็จะถูกตัดลงไปเรื่อยๆ เงินที่เหลือนะคะ ไม่สามารถเปลี่ยนกลับมาเป็นเงินสดได้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ นักเรียนก็ต้องใช้เงินในบัตรให้หมดให้ได้มากที่สุดนะคะ หรือให้เหลือให้น้อยที่สุดนั่นเองค่ะ โดยกลุ่มของนักเรียนจะมีสมาชิกทั้งสิ้น 4 คนนะคะ ให้นักเรียนช่วยกันกำหนดแผนการท่องเที่ยวในสวนสนุกนี้นะคะ โดยมีเงื่อนไขดังนี้ค่ะ 1. ทุกคนต้องเดินทางไปด้วยกัน 2. เริ่มต้นที่สถานีพิกุล 3. เล่นเครื่องเล่นตามความสนใจอย่างน้อย 3 จุด โดยแต่ละจุด จะต้องมีคนเล่นเครื่องเล่นอย่างน้อย 1 คน 4. ขากลับให้แวะถ่ายภาพที่ฟลอราพาร์ค โดยทุกคนต้องเข้าไปถ่ายภาพร่วมกัน 5. กลับมาที่สถานีพิกุล เพื่อขึ้นรถกลับบ้านพร้อมกันค่ะ นักเรียนลองคิดสิคะว่าเราต้องวางแผนเดินทางนะคะ สิ่งที่บังคับนะคะ จะต้องไปด้วยกันค่ะ มีอยู่4คน ต้องไปพร้อมกันทั้ง4คนก็ต้องเสียค่ารถนะคะ เสียค่ารถทั้ง4คนนะคะ ลงเล่นเครื่องเล่นอย่างน้อย3จุดค่ะ ก็อาจจะเล่นจุด หนึ่งต้องมีคนเล่นอย่างน้อย1คนค่ะ และทุกคนจะต้องไปเครื่องเอาแวะถ่ายภาพนะคะ ที่สุดท้ายด้วยกันก็คือที่ฟลอราพาร์คนะคะ กลับมาจากเล่นเครื่องเล่นแล้วต้องทั้ง4คนต้องเข้าไปฟลอราพาร์คค่ะ ก็ต้องไปดูนะคะว่าฟลอราพาร์คเนี่ยเราจะเสียตังค์เท่าไหร่นะคะ เราก็ต้องเก็บตังค์ไว้ฟลอราพาร์คให้ครบทั้ง4คนค่ะ แล้วกลับมาที่สถานีพิกุลนะคะ เพื่อขึ้นรถกลับบ้านพร้อมกันค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ เริ่มต้นที่สถานีพิกุลนะคะ เราจะไปที่สถานียีราฟค่ะ เราจะผ่านสถานีกันนิกา วงเวียน ปากกา แมวน้ำค่ะ รวมทั้งสิ้น 5 สถานีไปด้วยกัน 4 คน เพราะฉะนั้น 200 บาทค่ะ 5 สถานีนะคะ ที่สถานียีราฟเล่นเครื่องเล่นอะไรคะ เครื่องเล่นก็คือรถไฟเหาะค่ะ เสียค่าเครื่องเล่นเท่าไหร่คะ 120 บาทนะคะ 120 บาท แสดงว่าเล่นรถไฟเหาะ 2 คนค่ะ ลำดับที่ 2 ค่ะ เราจะเริ่มต้นที่สถานียีราฟนะคะ เราจะไปที่สถานีฮิปโปค่ะ จากยีราฟไปฮิปโปเราจะผ่านแมวน้ำ ดาวเรืองค่ะ 3 สถานีนะคะ เสียค่ารถไป 120 บาทค่ะ 3 สถานีค่ะ ไปถึงสถานีฮิปโป เครื่องเล่นก็คือสไลเดอร์นะคะ เสียค่าเครื่องเล่น 195 บาทค่ะ แสดงว่าเราเล่นสไลเดอร์ 3 คนค่ะ เราอยู่ที่สถานีฮิปโปนะคะ เราจะไปต่อที่สถานีสิงโตค่ะ จากฮิปโปไปสิงโตเราจะผ่านเสือดาวค่ะ เราจะเสียค่ารถราง 80 บาทค่ะ ต่อสถานีค่ะ สถานีสิงโตนะคะ เครื่องเล่นก็คือรถบัมป์ค่ะ เสียค่าเครื่องเล่น 100 บาท เล่นรถบัมป์ 2 คนค่ะ 2.4 ค่ะ อยู่ที่สถานีสิงโตค่ะ เราจะไปที่สถานีกันนิกาค่ะ จากสิงโตไปกันนิกา ผ่านสีน้ำนะคะ เสียค่ารถราง 80 บาทค่ะ 2 สถานีค่ะ ที่สุดท้ายนะคะคือฟลอราพาร์คค่ะ เข้าทั้งสิ้น 4 คนใช่ไหมคะ 40 บาทค่ะ ถ่ายรูปพร้อมกันทั้ง 4 คนค่ะ เสียค่า ใช้จ่ายในการท่องเที่ยวสวนสนุกนะคะ ตั้งแต่ 2.1 ถึง 2.4 นะคะ ทั้งค่าเครื่องเล่นและค่ารถนะคะ 975 บาทค่ะ ทำให้ครั้งนี้มีเงินเหลือ 25 บาทค่ะ คำถามหลังจากการทำกิจกรรมค่ะ ให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ โดยวงกลมล้อมรอบคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ข้อที่ 1 นักเรียนสามารถใช้เส้นทางได้มากกว่า 1 เส้นทางในการเดินทางไปยังจุดหมายเดียวกันใช่หรือไม่คะ คำตอบคือใช่ค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ นักเรียนสามารถสร้างทางเลือกได้อย่างหลากหลาย เพื่อตัดสินใจทางเลือกตามที่ต้องการใช่หรือไม่คะ คำตอบคือ ใช่ค่ะ ข้อที่ 3 ค่ะ เวลาที่ใช้ในการเล่นเครื่องเล่นเป็นเงื่อนไขในการแก้ไขปัญหาในครั้งนี้ใช่หรือไม่คะ คำตอบคือไม่ใช่ค่ะ เรามาสรุปบทเรียนกันนะคะ จากกิจกรรมในวันนี้นะคะ ก็สรุปได้ว่าทางเลือกที่หลากหลาย ช่วยให้สามารถแก้ปัญหาตามเงื่อนไขและสถานการณ์ของปัญหา ได้อย่างเหมาะสมที่สุดค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียนคะสำหรับสถานการณ์ที่นักเรียนได้เรียนในวันนี้นะคะ คาดว่านักเรียนหลายๆคนอยากจะลองไปพิสูจน์ด้วยตัวเองเลยใช่ไหมคะวันนี้เรายังไม่มีโอกาสได้ไปเที่ยวด้วยตัวเองนะคะ ลองคิดดูนะคะถ้าเกิดว่าเราได้ไปสถานที่จริง และเรามีบัตรมีเงินรางวัลให้นักเรียนได้วางแผนกันจริงๆ นักเรียนจะได้ นะคะ สามารถวางแผนแล้วก็ใช้เงินให้คุ้มให้เกิดประโยชน์ แล้วก็ มีความสุขร่วมกันกับเพื่อนๆค่ะ แกมวันนี้นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ นักเรียนดูแลรักษาสุขภาพนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ